สวัสดีค่ะ ช่องไปไหนมา by Nunny ช่องสำหรับการท่องเที่ยวแนวครอบครัว เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นของเพื่อนๆในการท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ไม่มีคำหยาบใดๆในวิดีโอ เด็กๆน้องๆหนูๆ สามารถรับชมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องไปไหนมา by Nunny ยินดีพาเพื่อนๆย้อนอดีตไปสู่ยุคทวาราวดีกันค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจะอยู่ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ไปประมาณ 130 กิโลเมตร สามารถใช้ถนนเส้นทางหลวงหมายเลข 21 สายสระบุรีหล่มสักได้เลยค่ะ พอถึงกิโลเมตรที่ 102 ก็ให้แยกเข้าทางหลวงหมายเลข 2211 ไปอีกประมาณ 9 กิโลเมตร จากนั้นจะเห็นป้ายบอกทางเข้าสู่อุทยานด้านขวามือค่ะ เมื่อถึงแล้วในส่วนแรกที่ทางช่องไปคือจุดเขาคลังใน เพื่อนๆต้องชำระค่าเข้าชมโบราณสถานท่านละ 20 บาทด้วยนะคะ จากนั้นจะมีรถรางบริการด้านในจุดตรวจบัตร เพื่อพาไปสู่จุดชมโบราณสถานในส่วนแรกกันค่ะ ส่วนเขาคลังนอกจะอยู่ห่างออกไปอีก 2 กิโลจากจุดเขาคลังในที่เราอยู่ค่ะ ให้สอบถามทางอีกครั้งหนึ่งกับเจ้าหน้าที่บริเวณนี้ได้นะคะ สำหรับประวัติคร่าวๆของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจะเป็นยังไง ลองรับฟังในคลิปโดยระบบบรรยายข้อมูลนะคะ
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ห่างจากอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ประมาณ 130 กิโลเมตร ตั้งอยู่บนที่ราบห่างจากแม่น้ำป่าสักราว 4 กิโลเมตร ในอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ ครอบคลุมโบราณสถานในเมืองเก่าศรีเทพ ในพื้นที่ราว 4.7 ตารางกิโลเมตร หรือราว 2,900 ไร่ ประกอบด้วยชุมชนโบราณในลักษณะเมืองซ้อนเมืองขนาดใหญ่ และกลุ่มโบราณสถานสำคัญที่มีความโดดเด่นทั้งด้านศิลปกรรม สถาปัตยกรรม ศาสนา และวัฒนธรรม ซึ่งสะท้อนถึงการเป็นศูนย์กลางทางการแลกเปลี่ยนสินค้าที่สามารถติดต่อกับภูมิภาคอื่นๆได้สะดวก และความเจริญรุ่งเรืองต่อเนื่องกันถึง 3 ยุคตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย ยุคทวาราวดี จนถึงยุคขอมเรืองอำนาจ และในวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2566 อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลก โดยยูเนสโก ภายใต้ชื่อเมืองโบราณศรีเทพและโบราณสถานสมัยทวาราวดีที่เกี่ยวข้องค่ะ เมืองโบราณศรีเทพมีอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 8 ถึง 18 เป็นเมืองที่มีความสำคัญมากแห่งหนึ่งในสมัยทวาราวดี มีการติดต่อรับคติความเชื่อทางศาสนาหลายศาสนาและนิกาย ทั้งพุทธศาสนาแบบเถรวาทและมหายาน รวมไปถึงศาสนาพราหมณ์ฮินดู มีการติดต่อสัมพันธ์กับวัฒนธรรมใกล้เคียงตั้งแต่วัฒนธรรมอินเดีย ขอม และทวาราวดีจากแหล่งอื่นๆ โดยยังหลงเหลือหลักฐานทางโบราณคดีและงานศิลปกรรม สามารถแสดงความเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมและการค้า แสดงให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันของชุมชนที่ต่างศาสนาในระยะเวลาเดียวกันค่ะ ชุมชนยุคก่อนประวัติศาสตร์ บริเวณศรีเทพเป็นชุมชนเกษตรกรรม ประกอบด้วยหมู่บ้านเล็กๆหลายแห่ง โดยแต่ละหมู่บ้านมีผู้นำค่ะ ผู้คนรู้จักการใช้ชีวิตและจัดการตนเองให้อยู่ร่วมกับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติเป็นอย่างดี มีการเพาะปลูกข้าวและเลี้ยงสัตว์ตลอดจนการล่าสัตว์และรวบรวมทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ นอกจากนี้ยังมีการทอผ้า การทำเครื่องปั้นดินเผา และการถลุงโลหะในชุมชนด้วยค่ะ นอกจากวัฒนธรรมอินเดีย ขอมและทวาราวดีแล้ว ยังปรากฏร่องรอยการเดินทางมาของชาวจีน โดยพบจารึกบนพระพิมพ์เป็นอักษรจีน มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 13-14 สลักชื่อภิกษุเหวินเซียง อันแสดงถึงความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมกับจีน และความสำคัญของเมืองโบราณศรีเทพในยุคสมัยดังกล่าว ที่ทำให้คนจากต่างถิ่นต้องมาเยือนค่ะ กรมศิลปากรได้ทำการบูรณะและบำรุงรักษาสิ่งก่อสร้างให้มั่นคงถาวร และแบ่งพื้นที่สำคัญออกเป็นสองส่วนได้แก่เมืองในและเมืองนอก โบราณสถานเขาคลังนอกเป็นมหาสถูปในวัฒนธรรมทวาราวดีใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ขุดสำรวจเสร็จสิ้นในปีพุทธศักราช 2555 มีลักษณะหลงเหลือเป็นสิ่งก่อสร้างสี่เหลี่ยม กว้างด้านละประมาณ 64 เมตร ความสูงจากฐานถึงยอดประมาณ 20 เมตร ใช้ศิลาแลงก่อสูงขึ้นไปจนมีขนาดใหญ่โตแบ่งเป็น2ชั้นหลักๆ โดยแต่ละชั้นสูงประมาณ 5 เมตร แต่ละทิศมีเจดีย์เล็กๆรายรอบ ซึ่งแสดงถึงความเชื่อเกี่ยวกับมณฑลจักรวาลค่ะ ส่วนโบราณสถานเขาคลังในเป็นที่เก็บอาวุธและทรัพย์สมบัติต่างๆ จึงเรียกว่าเขาคลัง คาดว่าก่อสร้างประมาณพุทธศตวรรษที่ 12-14 ใช้ศิลาแลงเป็นวัสดุหลักในการก่อสร้าง ที่ฐานมีรูปปูนปั้นบุคคลและสัตว์ประดับเป็นศิลปะแบบทวาราวดี มีลักษณะศิลปะแบบเดียวกับที่พบที่เมืองคูบัว โบราณสถานบ้านโคกไม้เด่น จังหวัดนครสวรรค์ และวัดนครโกษา จังหวัดลพบุรี